วันนี้มาอยู่ในเกมมิวจีนนะครับ เออ วันนี้ อีกสอีกสี่นาทีครับวันนี้จะโชว์ตีบอสนะครับ ในช่วงว่างๆแล้วก็ควรมาเก็บแร่ เซิร์ฟ อะไรเนี่ยแป๊บนึงครับ Guild War วันไหน Guild War วันไหนเอ้า Guild War วันพุธสิครับ ในช่วงนี้เราก็ควรเก็บแร่ไว้ก่อน เอ้า เถื่อนนะครับ มันแจก วี สิบสอง เลยนะ มันจะมีซื้อในร้านค้า แล้วในร้านค้าจะมีซื้อเพชรอยู่นะครับ นี่โชว์เลยโชว์เลยนี่วิธีหนึ่ง จริงๆนะครับ ไม่จริงก็ ไม่รู้เดี๋ยวให้รหัสเลยถ้าไม่จริง อีกสามนาทีนะครับ เดี๋ยวสามนาที นี่โชว์โหนะครับสิบสิบเอ็ดล้านนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัย นี่ปีกนะครับ ปีกยี่สิบ
ตัวนั้นน่ะแม่งหายแล้วแน่เลยมึง เหี้ยกู
ปีกยี่สิบนะครับ ดูนะครับ ถ้าปีกยี่สิบจะมองไม่เห็นนะครับ ต้องโหลดตัวใหม่ นี่นะครับยังอัพไม่เต็ม ก็อันนี้ก็เต็มแล้วนะครับ นี่นี่นี่ในร้านค้าจะมีอะไรไปดูกันนะครับ ร้านค้าจะมีพวกเออ ของดำจำแดง วี พี นี่ก็ ดี มันจะแจกเลย นี่ของเทพนี่ครับเห็น นี่มีซื้อด้วย มีซื้อ กล่องนะครับ กล่องฟรีนะครับ กล่องไม่ฟรีหรอกเราต้องซื้อเพชรในร้านค้า แล้วก็มาเปิด กล่อง ถ้าเปิดกล่องพันหนึ่งพันแปด พันแปดร้อยเพชรไม่ได้นะครับ ต้องกดสองร้อย ถ้าพันแปดมันจะบั๊ก นี่นะครับ ดูหน้าตาของ อันนี้ไม่หน้าตาของหรอก จกยังไม่เยอะนะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าของเทพ เติมนะครับ เติมจะได้มีพวกอันนี้ เออแป๊บนึงครับ เออ อีกสองนี้นะครับ เราจะออกไปจากแหล่เอ้ย เดี๋ยวออกไปเลยดีกว่า เราจะได้ไปหาเดินเล่น คลิปสองนาทีแล้ว โอ้กดผิดครับ นี่นะ นี่นะ ดูดูครับ เท่จริงๆ แต่ถ้าอยู่ในเซิร์ฟไทยอ่ะกระจอกจริงๆ นี่ครับ แล้วพลังงานอ่อนแล้ว เติมห้าสิบจะได้ชุดอย่างนี้นะครับ สิบเอ็ดนะครับ ดาบนี่ เออ จะเป็นดาบถ้าเป็นดาบนะครับมันก็ไม่ได้ครับ เมจิกคืออะไรเมจิกก็เกลือ เม็ดสีเขียวๆนี้ มันจะเป็นแค่ มันก็เป็นเหมือนกันแหละแต่เปอร์เซ็นต์มันไม่ค่อยเยอะ ถ้าอยากให้เยอะต้องมาซื้อพันห้าร้อยล้านนะครับ ล้ำก็มูลค่าร้อยล้าน ก็ต้องรู้จัก จะ ให้ สองสองร้อยสองร้อยล้านเพชรนะ โอ้ยของเทพจนก็อยากจะบอก ไอ้ที่มันเป็นกล่องอย่างนี้ต้อง ไอ้สามกล่องนี้น่าจะเป็นสร้อยกับแหวนแล้วก็แหวนนะครับ อันนี้ก็จะ สร้อยนี่สร้อยอยู่สุดท้าย สิบล้านนะครับอันนี้สิบล้านแล้วก็แลก ก็ขอ ขอตีบอสนะครับ เอ้า เราเข้าสายไปนะครับ เราตีบอสไม่ทัน
น้อย ผู้เดียวสนุกอยู่
เอ้าโหตีไม่ทัน เอาไว้ part หน้าเดี๋ยวผมจะตีทันนะครับ
เดียวคงอุ้มไปนอนทวิตนะ
ตีทันไหมครับตัวนี้ตีตีทันไหม เอ้าไม่ทันนะครับ พอดีมันมันบั๊ก
ดูดิ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ